รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจสอบประสิทธิภาพและปริมาณการผลิตอาหารสัตว์ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์ จังหวัดระนอง พร้อมด้วยกลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง ลงพื้นที่ตรวจสอบประสิทธิภาพและปริมาณการผลิตอาหารสัตว์ โรงงานผลิตอาหารสัตว์ ปลาป่น เพื่อประกอบการพิจารณาต่ออายุใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ในพื้นที่ตำบลบางนอน อำเภอเมืองจังหวัดระนอง บริการผสมเทียมโคและช่วยคลอดโคอำเภอกระบุรี วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์อำเภอกระบุรี มอบหมายให้เจ้าพนักงานสัตวบาล สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ ลงพื้นที่ผสมเทียมโคให้เกษตรกร ห้า รายในพื้นที่อำเภอกระบุรี ปศุสัตว์ระนองเข้าร่วมฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ วันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนอง มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริม และพัฒนาการปศุสัตว์ พร้อมด้วยเกษตรกร smart farmer จำนวน สอง ราย เข้าร่วมฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ หลักสูตรเทคโนโลยีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ ณ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง จังหวัดพัทลุง บูรณาการให้ความรู้ด้านการเลี้ยงปศุสัตว์ และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์อำเภอละอุ่น วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนองมอบหมายให้ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ และปศุสัตว์อำเภอละอุ่นบูรณาการร่วมกัน โดยการให้ความรู้ด้านการเลี้ยงปศุสัตว์ และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอละอุ่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์อำเภอกะเปอร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ปลูกป่าชายเลน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีพันปีหลวง ในพื้นที่อำเภอกะเปอร์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสมหามงคลวันแม่แห่งชาติ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนองมอบหมายให้ ข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันมหามงคลวันแม่แห่งชาติ ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง ปศุสัตว์จังหวัดระนองร่วมพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนองพร้อมด้วยปศุสัตว์อำเภอสุขสำราญกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงถึงความจงรักภักดีพร้อมตั้งจิตอธิษฐานให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและเป็นมิ่งขวัญของประชาชนสืบไป ปศุสัตว์ระนองดำเนินการตรวจรับรองสถานกักกันสัตว์ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนองพร้อมด้วย กลุ่มสุขภาพสัตว์และเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ระนอง ดำเนินการตรวจรับรองสถานกักกันสัตว์ประเภทสุกร เพื่อการเคลื่อนย้ายเข้าในพื้นที่หรือผ่านเขตปลอดโรคระบาด ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง ปศุสัตว์ระนองช่วยเหลือฉีดวัคซีนและยาป้องกันเห็บหมัดสุนัขจรจัดให้แก่เทศบาลตำบลหงาว วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนองมอบหมาย ให้กลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมือง เข้าช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหงาว ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและฉีดยาป้องกันเห็บหมัดให้สุนัขจรจัด จำนวน สามสิบเจ็ด ตัวเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรค รวมทั้งป้องกันอันตรายซึ่งอาจจะส่งผลแก่ประชาชน